ผมจะพามาทำการประเมินผลตอบแทนของ TNP นะครับ ก็เป็นบริษัทค้าปลีกนะครับ คล้ายๆกับเซเว่นแต่เซเว่นเนี่ยจะมี segment ด้านเกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มเป็นจำนวนมาก ทีนี้ธนพิริยะเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคสำหรับคนต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งจะอยู่ในโซนของภาคเหนือนะครับ ก็คือเชียงรายนะครับ ตรงนี้จะเป็นกราฟที่ผมทำเอาไว้นะครับ ก็เราจะเห็นว่า รายได้ของบริษัทเนี่ยจาก 351 ล้านในปี 2016 ใน Q แรกนะครับ แล้วก็ มาถึงปัจจุบันเนี่ย Q1 ปี 23 625 ล้านนะครับ ส่วนกำไรนะครับ เราดูกำไรก็จาก 11 ล้านนะครับ โดยประมาณ 11 ล้าน ก็มาถึงปัจจุบันเนี่ย 36 ล้านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยว ก่อนที่จะไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าเติบโตต่อปีเฉลี่ยเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นก่อน เพื่อผมจะชี้ประเด็นว่าสิ่งที่จะต้องพิจารณาในการ วิเคราะห์หุ้นทั้งหมดเนี่ยคืออะไรนะครับ เริ่มต้นต่อมาก็คือ เรื่อง net profit margin และ gross profit margin ถ้าเราดูจากกราฟนะครับ gross profit margin เนี่ยคืออัตรากำไรขั้นต้นนะครับของบริษัทเนี่ยจะอยู่ประมาณ 13-14% นะครับ แล้วมาเพิ่มสูงสุดเอาตอน ช่วง โควิดประมาณ 17-18% นะครับ บางปีอาจจะกระโดดมาก่อน ณ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 17% ถามว่า มันดีเกินไปหรือไม่ อันนี้ต้องตั้งคำถามก่อนนะครับว่าธุรกิจ ค้าปลีกโดยทั่วไปเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ เนี่ยเราต้องตั้งคำถาม แล้วบริษัท TNP จะมี gross profit กลับไปที่เดิมที่ 13-14% หรือไม่นะครับ ต่อมาก็มาดู net profit margin เนี่ยอยู่ประมาณ 3-4% 3% 3.7 3.5 มีสัก 4.5 ตรงนี้ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องผิดปกติ ณ ปัจจุบัน บริษัทมี 6 นะครับ พีคไปเนี่ย 7 ซึ่งผมบอกได้เลยฮะว่าไอ้ตัวเลข 7 หรือ 6 7 เนี่ยมันเป็นสิ่งที่บิดเบี้ยวผิดปกติ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู แมคโครนะครับ บริษัทแมคโครเนี่ยก็ไป consolidate นะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ดูเรามาดูตรงนี้ จะเห็นว่าไอ้ตัว gross profit margin เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 16-17% ซึ่งมันเป็นเรื่องผิดปกติมากนะครับ สำหรับธุรกิจ ดังนั้นถ้า TNP ได้ประมาณ 16-17% ก็สมเหตุสมผลกับแมคโครนะครับ แต่ถามว่าถ้ามองกันโดยภาพใหญ่จริงๆเนี่ยแมคโครควรจะมีมากกว่า เนื่องจากว่ามีอำนาจต่อรอง กับซัพพลายเออร์ได้มากกว่า เนื่องจากว่าซื้อปริมาณเยอะ แต่ถ้าเรามองอีกมุมมองหนึ่งก็คือซัพพลายเออร์เนี่ยเขาก็กลัวกลุ่ม CP นะครับ มีทั้งแมคโคร เซเว่น โลตัสเนี่ยอาจจะขยายอิทธิพลแล้วก็บีบคั้นเขาก็ได้ เขาอาจจะขายให้ TNP ในราคาที่สามารถแข่งขันกับแมคโครได้ เพื่อ คานอำนาจการกินรวบในตลาดนะครับ แต่ถ้าเราดูนะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย แมคโครเนี่ยมันก็มี margin อยู่ประมาณ 10-11% เท่านั้นเองนะครับ ถามว่าแมคโครขายถูกกว่าโลตัสหรือไม่คำตอบคือไม่นะฮะผมเนี่ยซื้อของทั้งสองห้างก่อนที่จะมีการควบรวม โลตัสเนี่ยไม่ได้ขายของแพงกว่าแมคโครเลยนะครับ และทีนี้ตัวหลังจาก consolidate กันเนี่ยหรือควบกิจการกันระหว่างแมคโครกับโลตัสเนี่ยทำให้มีการ เพิ่มของราคาสินค้าต่อหน่วย ลองไปเช็คดูได้นะครับว่าแมคโครโลตัสเนี่ยขายของแพงขึ้น นะครับ แล้วก็ net profit เนี่ยมันจะเทียบไม่ได้เนื่องจากว่าอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่ากราฟการดูกราฟ ผลประกอบการเนี่ย มันจะมีข้อจำกัดในเรื่องของ net profit margin ที่มีไอ้พวก non controlling interest หรือ ผู้ถือหุ้นรายย่อยผู้ถือหุ้นส่วนน้อยเขาใช้คำว่าส่วนน้อยนะครับที่ ตัวแมคโครเนี่ยถือหุ้นในโลตัสไม่ครบ 100% ก็จะมีส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ net profit margin ก็อาจจะไม่ได้ แสดง ถูกต้อง 100% นะครับทีนี้ return อะไรก็ไม่เราไม่สนใจเดี๋ยวเรากลับไปที่ TNP นะครับ TNP เนี่ย เราดูละว่า net profit ประมาณ 17 ดูเยอะกว่าแมคโครดังนั้นแนวโน้มถ้าเรามองแนวโน้มเราก็ต้องมองว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะกลับไปอยู่ที่สัก 15% 16% นะ net profit margin ก็เช่นกันอาจจะกลับไปอยู่ที่ 5% จากที่เคยดีๆนะครับเราก็ต้องมอง conservative ไว้ก่อนแล้วก็มองแนวความคิด ผ่านประสบการณ์นะครับหลายๆบริษัท นะครับแล้วก็ return on equity กับ return on asset เนี่ยบริษัททำได้ดีมากนะครับอยู่ที่ประมาณ 15% ณ ปัจจุบันแล้วก็สูงสุดที่ 22% ซึ่งอันเนี้ยมันดีเกินไปนะครับดีเกินไปในโซนตรงเนี้ยผมคิดว่าบริษัทมีโอกาสที่จะมี downside ได้นะครับมีโอกาสที่จะ มาอยู่ที่ประมาณสัก 11 12 13% ROE ก็สัก 15% แต่ทีนี้ มันใกล้เคียงกันเพราะว่าบริษัทไม่มีหนี้นะครับ Earning per share ก็ประมาณนี้และ DE บริษัทเนี่ย มีหนี้น้อยมากนะครับส่วนใหญ่เป็นหนี้การค้าซะมากกว่าแล้วก็มาดูเรื่องของทุนชำระแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับทุนชำระแล้วบริษัทก็ ก็ไม่มีการเพิ่มทุนระหว่างนั้นนะครับ แล้วก็มีเรื่อง collection period ระยะเวลาการเก็บหนี้เนี่ย บริษัทก็ ปรับปรุงมาตลอดนะครับ เก็บหนี้ 8 วันอะไรเงี้ย แล้วทุกวันนี้เหลือ 3 วันกว่า ซึ่งถ้าไปเทียบกับพวก 7-Eleven อะไรเนี่ย พวกนี้เก็บได้เร็วกว่านะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่า TNP เนี่ยอาจจะมีการขายและมีสินเชื่อเล็กน้อย แล้วก็ inventory turnover ก็แย่ลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ มี 5 เท่านะครับ ก็ไม่มีอะไรละ ซึ่งดูแล้วก็ไม่มีประเด็นอะไร เดี๋ยวเรากลับไปที่ Excel นะครับ เพื่อที่จะมาวิเคราะห์ มูลค่าผลตอบแทนที่เราจะได้รับว่าอยู่ในช่วงไหน ไปเนี่ย เราก็ต้อง มารู้เรื่องว่าเฮ้ย เวลาเราบอกว่าเฮ้ยบริษัทเนี่ยจะเติบโตกำไรเติบโตเท่านู้นเท่านี้ต่อปีอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีคำถามว่ากำไรบริษัทมันเติบโตได้ยังไงอยู่ๆไปบอกว่าสมมติฐานว่า บริษัท A จะเติบโต 10% ไปอีก 5 ปี 7 ปีเนี่ย ฟังดูแล้วมันลอยๆนะครับ หนึ่งเหตุผลของบริษัททั่วไปที่จะเติบโตได้เนี่ยก็คือ 1 ลดต้นทุนนะครับ เพราะว่าถ้าเราลดต้นทุนกำไรมันก็เพิ่มขึ้นถึงแม้รายได้จะเท่าเดิมนะครับ ขึ้นราคาสินค้าต่อหน่วยครับจากการขายมาม่า 5 บาทเป็น 5.50 บาทนะครับ โดยต้นทุนเพิ่มขึ้นน้อยกว่า การขึ้นราคานะครับ ขยายไปสู่ตลาดใหม่ก็คือการขยาย สาขาของ TNP นั่นเองอันนี้เป็นการขยายสาขาของ TNP นะครับ ขยายสาขานะครับ เข้าสู่ตลาดใหม่ และซื้อกิจการ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่มีอยู่ใน ที่เราจะประเมินนะครับ บริษัท TNP คงไม่ได้ไปซื้อกิจการ นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นขยาย สาขานะครับ ต่อมา 4 ขยายการขายสินค้าในตลาดเดิมมากขึ้นก็คือ same store sale ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าบริษัทก็เพิ่มขึ้นปีละ 1% หน่อยๆนะครับ ยกเว้นในปีที่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจเนื่องจากว่า ปัญหาโควิดนะครับ รัฐบาลก็อัดฉีดเงินเข้า กระเป๋าเงินดิจิทัลนะครับ แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยไปใช้จ่ายนะครับ เช่นไอ้จ่ายคนละครึ่งอะไรนะครับ ต่อมาสาเหตุที่ทำให้กำไรบริษัทเพิ่มขึ้นก็คือการฟื้นฟู หรือปิดกิจการหรือขายกิจการที่ขาดทุนออก ซึ่ง TNP ไม่มี ดังนั้นสิ่งที่ TNP จะทำได้ก็คือ 1 ลดต้นทุน ขึ้นราคาสินค้าต่อหน่วย ขยายไปสู่ตลาดใหม่ ขายสินค้าในตลาดเดิมที่เพิ่มขึ้น แต่ลดต้นทุนเนี่ยมันอาจจะพอทำได้นะครับ ขึ้นราคาสินค้านี่ผมคิดว่าทำไม่ได้ เพราะว่า gross margin เนี่ยมันสูงอยู่แล้วนะครับ ขยาย เข้าสู่ตลาดใหม่ ก็คือการขยายสาขาเขาทำได้อยู่แล้วนะครับ ขายสินค้าตัวนี้ก็เป็น question ในระยะสั้นนะครับเนื่องจากว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมัน ไม่เติบโต มันอาจจะชะลอตัว แล้วก็รอโอกาสนะครับ อันนี้เป็น question นะครับ ทีนี้เรามาดูโมเดลนะครับ โมเดลเนี่ย ก่อนอื่นที่เราจะทำอะไรเลยเนี่ย เราก็ต้องทำตามที่ผมเคยบอกไว้ก็คือ 1 Market Cap นะครับของบริษัทเนี่ยอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็มีหุ้นจดทะเบียนประมาณ 800 ล้านหุ้น แล้วราคาผมใส่ไป 3.3 บาทนะครับ ทีนี้ตารางข้างบนเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาอยู่ ประเด็นก็คือ Net Profit Margin ที่มันสูงผิดปกตินะครับ สูงผิดปกติในช่วงหลังโควิดนะครับ ประมาณ 6-7% นะครับต่อมาเนี่ย Net Profit ต่อปีประมาณ 150 ล้านนะครับ PE ณ ปัจจุบันถ้าราคา 3.3 เนี่ยก็จะได้ PE 17.6 เท่านะครับ ส่วนบริษัทนั้นปันผลประมาณ 40-50% นะครับของกำไรสุทธิแต่ละปีนะครับ ก็ Dividend Payout ก็ประมาณ 40-50% ต่อปี ทีนี้เวลาเรากรณีศึกษาเนี่ยผมจะแบ่งเป็น 2 กรณี แต่ก่อนที่จะไปถึงโมเดลเนี่ยผมจะเอามาคำนวณก่อนว่าที่ผ่านมาบริษัทนั้นเติบโตเท่าไหร่ เรามาดูนะครับรายได้เนี่ย Q1 ตรงนี้เป็น Q1 นะครับ ปี 2016 นะครับ ตัวนี้ แล้วตรงนี้เป็น Q1 2023 ก็ระยะเวลา 7 ปี รายได้เพิ่ม ผมเอา Q เดียว จริงๆ average ทั้งปีก็ได้นะครับ 351 เป็น 629 25 ล้าน 7 ปี ก็เฉลี่ยเติบโตปีละ 8.59% นะครับ ส่วนกำไรเนี่ย Q1 ถึง Q1 ของปี 16 ถึง 23 เนี่ย จาก 11 ล้านไป 36 ล้าน ระยะเวลา 7 ปี เฉลี่ยกำไรเติบโตปีละถึง 18.46% ถือว่าดีมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม เราต้องระลึกว่าไอ้กำไรช่วงท้ายๆเนี่ยมันขึ้นมาแบบพิเศษจากการอัดฉีดของภาครัฐ ซึ่งอาจจะไม่ได้ยั่งยืน ทีนี้เคสกรณีเราจะแบ่งเป็น 2 เคส เคสที่ 1 คือ กรณีที่บริษัทรักษา Net Profit Margin ไว้ได้ แล้วก็เติบโต 10% การเติบโตของบริษัทเราพูดถึงสไลด์เมื่อกี้นะฮะว่าเหตุผลเกิดจากอะไรนะครับ มีเรื่อยๆตรงนั้น แล้วเราก็มามองว่าเฮ้ยมันจะเติบโตได้หรือไม่ 10% ต่อปีในอนาคตครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ทำ IRR ว่าถ้าเราซื้อหุ้นที่ราคา 3.3 บาท เราจ่าย 3.3 แล้วก็ได้รับเงินปันผล 0.092 นะครับ 0.092 ในปี 6 อัตราการเติบโตของกำไร 10% ก็ปีนี้ก็น่าจะได้กำไร 163.9 ล้านนะครับ ทีนี้ถ้า เรามาดู ว่าการเติบโต 10% เนี่ยสมเหตุสมผลหรือไม่ก็อย่างที่บอกว่าให้ดูที่ตารางที่เราคำนวณ ที่ผ่านมาเนี่ยกำไรมันเติบโต 14% ครั้งนี้เราใส่ไป 10% สมเหตุสมผลไหมผมคิดว่าส่วนตัวนะสมเหตุสมผลนะครับ หวังว่าบริษัทจะขยายกิจการต่อเนื่องได้เพราะบริษัทไม่มีหนี้นะครับไม่ได้แบกหนี้ นะครับแล้วก็ PE อยู่ที่ 16 เท่าณสิ้นปี 66 นะครับหลังจากงบการเงินประกาศ นี้เราก็ทำโมเดล ไปเรื่อยๆ 10% นะครับ ช่องแรกก็ P ก็คือราคาหุ้นที่เราซื้อนะครับ หารด้วยกำไรสุทธิต่อหุ้น ส่วน EPS เนี่ยเราก็เอากำไรสุทธินะครับช่องนี้ หารด้วย800 800 ล้านนะครับ แล้วก็เงินปันผลเท่านี้ก็ จะได้สุทธิ เงินสดสุทธิมาฝั่งตรงนี้ซึ่งผมอธิบายในEP ครั้งก่อนนะครับไปดูได้จะได้ศึกษาและสามารถทำได้ นี้เราจะขายหุ้นที่ PE 18 เท่า ก็ได้ 18 เท่าของ EPS นะครับเอา 18 คูณด้วย EPS ตรงนี้ก็จะได้ 6.53 ดังนั้น IRR เราเนี่ยผลตอบแทน ของเราก็จะอยู่ที่ 15.7% ต่อปี อันนี้เป็นเคสที่ 1 นะครับ เคสที่ 2 กรณีที่ net profit margin ลดลงไปที่ 4% อันนี้อาจจะเป็น worse ลงมาหน่อยหนึ่งครับ จาก 7 หรือ 6 มา 4 เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ 6 มา 4 นะครับลดลงค่อนข้างเยอะ เติบโต 10% เหมือนเดิมกิน market share ซึ่ง net profit margin เนี่ยประมาณ 4-5% ก็ถือว่าดีแล้วนะครับสำหรับอุตสาหกรรม ที่เป็นค้าปลีกนะครับ เราก็ทำการลด กำไรในปีนี้เลย ปีที่แล้ว 150 ใช่ไหมครับ 150 กว่า ตรงนี้ตรงเมาส์ที่ผมชี้ตรงนี้กลายเป็น 110 ในปีนี้ทันที จริงๆราคาหุ้นมันจะยืน 3.3 อาจจะไม่ได้แต่เราสมมุติไป เราก็ใส่ 3.3 เข้าไปว่าเราจะซื้อณราคาปัจจุบัน ก็ทำโมเดลเหมือนเดิมแล้วเราก็ขายที่ PE 18 เท่านะครับ PE 18 เท่าณ ปี 72 นะครับกี่ปี 1 2 3 4 5 6 7 7 ปี ก็คือครอง 7 ปีแล้วขายไป IRR เราก็จะได้ 7.7% นะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นช่วงของผลตอบแทนของเราแล้วว่าถ้ามัน worse ถ้ามันแย่ถ้ามันดีเราจะได้ประมาณเท่าไหร่ดังนั้นสิ่งที่ผมเน้นเสมอนะครับการประเมิน หุ้นเนี่ยไม่ใช่ประเมินออกมาว่า มูลค่าแฟร์ 3.50 บาท 7 บาท 6 บาท 2 บาทอะไรไม่ใช่เราต้องประเมินว่าสิ่งที่เราจะได้รับจากการลงทุนเป็นเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นถ้าผมไปซื้อบ้านหลังหนึ่งที่มันให้เช่าเนี่ยจะต้องมีค่าซ่อมนู่นนี่นั่นผมจ่ายไปเท่าไหร่ดี คนขายเขาบอกว่าเขาขาย 2 ล้าน ผมก็ต้องมาคำนวณว่าถ้าผมจ่าย 2 ล้านเนี่ยผมจะมีผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ว่าผมมาประเมินว่ามูลค่าตึกเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ ผมจะประเมินว่าผมจะมีผลตอบแทนเท่าไหร่ถ้าผมจ่าย 2 ล้าน นะครับ ดังนั้นถ้าผมไม่พอใจ ผมก็จะต่อเป็น 1.8 เพื่อให้ผลตอบแทนที่ผมคาดการไว้เนี่ยอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผล ซึ่งตรงนี้ก็ น่าจะ ทำให้เราเห็นภาพนะครับว่าสามารถ ที่จะมองว่าช่วงการผลตอบแทนเนี่ยจากไหนถึงไหนแต่ถ้าถามผมผมอยากได้ที่ราคา3 บาทนะครับสมมติว่าเราขี่3 บาทครับ งั้นช่วงผลตอบแทนเนี่ย ก็จะอยู่ที่ช่วงโซนต่ำเนี่ยจะอยู่ประมาณ 9% 9.5% ซึ่งอาจจะมีอะไรที่ต่ำกว่านี้ก็ได้ อาจจะไปตกไปอยู่ที่ 9% แต่ทีนี้ผมมองว่าถ้าได้ 8-9 ก็ยังดีกว่าที่ผมไป ฝากธนาคารนะครับดีกว่าผมไปทำอย่างอื่น และสิ่งที่ผมย้ำเตือนเสมอคือเราต้องดูลักษณะกิจการค้าปลีกนะครับเป็นกิจการที่ มั่นคงครับมั่นคงสร้างกระแสเงินสดได้ดีแล้วก็พวกค้าขายสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย ก็ได้ดี ก็เติบโตได้ดีผมยกตัวอย่าง SPC นะครับเดี๋ยวพาไปดู SPC เป็นไง รายได้เติบโตต่อเนื่องแล้ว Q ล่าสุดคือ all time high นะครับถ้าเราดูเรื่องกำไร เติบโตไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่ผมมองว่า ไอ้ธุรกิจที่ DCA ซื้อ Average ได้เนี่ยมันจะต้องเป็นธุรกิจแบบนี้ แต่ถ้าเราไปพูดถึงธุรกิจที่มัน3วันดี4วันไข้เนี่ย ถามว่าเราจะวิเคราะห์แบบนั้นได้ไหม เราก็ใส่สมการส่งเดชไปว่าเติบโตเท่านู้นเท่านี้โดยไม่ได้ดูเลยว่าเฮ้ยไอ้ธรรมชาติธุรกิจมันเป็นยังไง นะครับทีนี้เรามาดูอีกอันหนึ่ง SAS ซึ่งจากเดิมเนี่ยสินค้าพวก IT ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันไม่ใช่สินค้าอุปโภคบริโภคที่คนจำเป็นแต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วครับปัจจุบันเนี่ย เป็นสินค้าที่คนต้องการ ซึ่งจะเห็นว่า กำไรเนี่ยเติบโตต่อเนื่องโดยเฉลี่ยนะครับทีนี้ถามว่าตรงนี้เกิดอะไรขึ้น เนื่องจากว่าเป็นธุรกิจด้าน IT สินค้ามีการเปลี่ยนแปลงไวทำให้ตรงนี้ขาดทุนจาก BlackBerry ใครรู้จัก BlackBerry ไหม แล้วก็ อะไรอ่ะยี่ห้อหนึ่งจากไต้หวันนะครับหลังจากเคลียร์ปัญหาเสร็จเขาก็เติบโตต่อนะครับผมมาซื้อแถวๆนี้แหละ ตอนนั้นจำได้ว่าเขาเพิ่มทุนเสร็จ หุ้นละ3 บาทหน่อยๆนะครับ อันนี้กำไรดีเกินไปนิดหนึ่งแล้วก็ มันก็เติบโตดังนั้นหุ้นแบบนี้ จากเดิมทีเป็นสินค้า IT ต่อมาเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคมันก็ยังอยู่กับคนไทยแล้วก็กับคนเนี่ยได้อีกหลายปีนะครับอีกอันหนึ่งก็คือซอสนะครับ SAUCE เป็นธุรกิจที่ ขายทิพรส ซอส ภูเขาทองอะไรเงี้ย ถ้าเราดูรายได้นะครับ สีชมพูเนี่ยก็เติบโตต่อเนื่องทำไฮเช่นกัน กำไรนะครับก็เติบโตนะครับ อันนี้มีลดลงอันนี้ไปดูนะครับว่าเหตุผลอะไรลดลงแล้วมาไฮนี่ก็เป็นโอกาสที่เราสามารถซื้อได้ธุรกิจพวกนี้นะครับ แล้ว ตรงนี้มี gross margin ที่ลดลงนะครับ แล้วก็เรามาดูเรื่อง DE พวกหนี้สินเนี่ยต่ำมาก ไม่มีหนี้นะครับ 0.12 0.2 อะไรพวกนี้ไม่มีหนี้ถือว่าบริษัทไม่มีหนี้ นะครับ ดังนั้นการที่จะพิจารณา ให้โมเดลธุรกิจเป็นแบบไรอย่างไหน เราก็ต้องดูลักษณะสำคัญของบริษัทด้วยนะครับ อย่างถ้าเกิดเป็น บริษัท ด้าน อะไหล่ยานยนต์นะครับทำชิ้นส่วนยานยนต์สมบูรณ์แอดวานซ์นะครับ ธุรกิจก็ ไม่เติบโตมาหลายปีแล้วนะฮะ การซื้อบริษัทที่ปันผลและไม่เติบโตเนี่ยเราทำไม่ได้นะครับ เป็นการลงทุนที่ไม่สามารถ ทำได้ คือทำได้แหละ ซื้อได้แหละ แต่ผลตอบแทนมันจะไม่ดีนะครับ ตัวผมเองก็มีนะ ธุรกิจที่ อยู่ในอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยก็คือสแตนลีย์ สแตนลีย์เนี่ยเป็นบริษัทที่มีรายได้อยู่ในโซนที่เติบโตต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ช่วงโควิดอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับ supply chain แล้วก็กำไรก็ดี แต่ถามว่าดีที่สุดไหมไม่ดีเหตุผลที่ผมซื้อเนี่ยเพราะว่าผมยังหาทางไปไม่ได้ที่หนึ่งนะครับและสอง ราคามันไม่เป็นใจ ให้เราขาย สามบริษัทเนี่ยถือเงินสดเป็นจำนวนมากล่าสุดเนี่ยงบ ที่ออกมาล่าสุดในวันนี้นะฮะบริษัทก็มีเงินสดในมือหรือเทียบเท่าประมาณ10,000 ล้าน DE บริษัทไม่มีหนี้นะครับแล้วก็ถือเงินสดเต็มที่ดังนั้นการซื้อหุ้นแบบนี้เนี่ย หุ้นอย่างสแตนลีย์เนี่ยเราซื้อเพื่อหวังอะไรเราต้องรู้นะครับไม่ใช่ว่าเราหวังโตเนี่ยมันจะต้องรอจุดพลิกผัน จุดเปลี่ยนของบริษัทถ้าเรามองแบบนี้คือไม่สามารถที่จะ ไปเปลี่ยนอะไรได้มากนะครับอุตสาหกรรมยานยนต์ของเราเนี่ยมันอยู่ในภาวะ ที่กำลังจะ sunset นะครับเว้นแต่ว่าเขาจะมีการเปลี่ยน โอเคผมคิดว่า วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ